ก็มีคนถามถึงพรรคอนาคตใหม่นะ ผมจะถามคุณป๊อปนะ ตอนนี้เนี่ยกระแสหัวหน้าพรรคก็คือคุณธนาธรเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ดูเหมือนจะมีการจุดกันในโซเชียล จุดกันในกลุ่มคนรุ่นใหม่
ค่ะ
แล้วก็มีวลีฟ้ารักพ่อ
ค่ะ
มีกระแสของคนรุ่นใหม่ที่เห็นคล้อยกับคุณธนาธรเนี่ย
อือฮึ
คุณป๊อปคิดว่ากระแสนี้เนี่ยเป็นกระแสจริงหรือกระแสลวง
เออป๊อปมองว่ามันเป็นกระแสจริงนะคะ คือส่วนหนึ่งเลยที่เราเห็นได้ชัดเลยนะคะ คนรุ่นใหม่อายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า เนี่ยเป็นคนที่ยังไม่เคยเลือกตั้งมาก่อนถูกไหมคะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดี ดังนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็จะเห็นแต่การเมืองที่ช่วงที่เขาโตมาเนี่ยเขาจะเห็นการเมืองที่ออกมีแต่การประท้วงแบ่งสีแบ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
จนกระทั่งวันนี้มีการเกิดขึ้นของพรรคอนาคตใหม่
ครับ
คือมันเลยทำให้คนกลุ่มนี้เหมือนมีความหวังแล้วก็
อืม
ฝากความหวังไว้กับพรรคนี้ แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของคุณ
ครับ
สโลแกนฟ้ารักพ่อนี้นะคะ คือเพราะว่าคนกลุ่มคนคนรุ่นใหม่กลุ่มนี้สิ่งที่เขามองคือเขามองสิ่งที่เหมือนกับเราเราได้รับฟังได้ยินมาเนี่ย
ครับ ครับ
สิ่งที่เขาสนใจในตัวพรรคเนี่ยไม่ใช่แค่คุณธนาธรแต่เขาชอบนโยบายพรรค
อา ครับ
นโยนโยบายพรรคคือเป็นนโยบายที่เหมือนโดนใจเขาอะค่ะ
อืม
แล้วก็มันชนไปที่ต้นตอจริงๆแก้ปัญหาที่ต้นตอจริงๆค่ะ
เชื่อว่าเป็นกระแสจริง
กระแสจริงค่ะกระแสจริงค่ะ
ครับ ครับ ถามประชาธิปัตย์หน่อย เพราะว่าเดิมเนี่ยฐานเสียงในกรุงเทพกับฐานเสียงคนรุ่นใหม่ที่เคยนิยมในตัวคุณอภิสิทธิ์เนี่ย พอมาเจอคุณธนาธรเนี่ย เกรงบ้างไหม
ส่วนตัวหนูบอกอย่างนี้ค่ะ ประเทศไทยเนี่ยห่างหายจากการเลือกตั้งมานานมาก ฉะนั้นอะไรที่ใหม่ไม่ต้องเป็นคนรุ่นใหม่หรอกค่ะ ทุกวัยจะให้ความสนใจเป็นพิเศษ แล้วถามว่าพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยไอเดียก็ยังเชื่อว่าประชาชนจะเลือกจากเหตุผล
ครับ
ว่าใครจะสามารถพาประชาชนผ่านวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตความหวัง และวิกฤตความขัดแย้งไปได้
ครับ พลังประชารัฐครับ เป็นยังไงครับ
ค่ะ
กระแสที่เขาจุดกันอยู่ในโซเชียลเนี่ย
ค่ะ
ทำให้หวั่นเกรงบ้างไหมฮะ
เอ่อถามว่าหวั่นเกรงไหมนี่คงคงคงไม่นะคะเพียงแต่ว่ามองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นประโยชน์มากกว่าเพราะว่าเอ่อเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะได้มีความสนใจนะคะแล้วก็ทราบถึงสิทธิ์ของตัวเองนะคะที่ที่จะมีขึ้นในเรื่องของการเลือกตั้งนั่นเองค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเป็นการจุดประกายให้เขาสนใจในเรื่องของการเมืองในเรื่องของสิ่งที่ต้องบอกว่าไม่ใช่สิ่งไกลตัวอีกต่อไปแล้วแต่ว่าเป็นสิ่งใกล้ตัวเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนเนี่ยต้องให้ความสำคัญแต่ว่าในเรื่องของการจุดประเด็นตรงนี้เกี่ยวกับเด็กและเยาวชนเยาวชนเนี่ยนะคะก็ต้องมองด้วยว่าไม่ไม่จุดประเด็นด้วยความรุนแรงหรือว่าในเรื่องของ
ครับ อ่า ครับ
hate speech ต่างๆแต่ว่าก็ต้องจุดประเด็นในเรื่องของให้เด็กๆเนี่ยได้รู้สิทธิได้รู้หลักประชาธิปไตยแล้วก็ได้มีความเข้าใจในเรื่องของความไม่ขัดแย้งกันด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ คือถ้าอนาคตใหม่เนี่ยเขามีวลีที่วัยรุ่นพูดติดปากว่าฟ้ารักพ่อเนี่ย พลังประชารัฐจะต้องมีวลีอะไรเอามาสู้
อ๋อก็ไม่มีสู้นะคะแต่ว่าอยากจะบอกว่าเราเรามีวลีของเราอยู่แล้วนะคะก็คือ
ครับ
รักประเทศไทยค่ะ
อ่า ทางคุณโยล่ะครับ
ค่ะ เขานี่ฟ้ารักพ่อ โยรักลุงได้ไหมคะ <laughs> จริงๆ ถ้าเกิดวลีของพรรครวมพลังประชาชาติไทยก็คือคนธรรมดาสร้างชาติ
ครับ
เราให้คนธรรมดาทุกคนมีโอกาสมาเป็นผู้นำ
อืม
เดี๋ยวนี้การเมืองเนี่ยหลาย ๆ ประเทศมันไม่ได้อยู่การนำที่การปกครอง แต่เป็นการนำของการทำงาน การนำประเทศ การนำมวลชน
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนสามารถเข้ามานำพาประเทศนี้ได้กับคนธรรมดาสร้างชาติ
ครับ คนธรรมดาสร้างชาติ
ค่ะ